เจอกันอีกครั้งนะครับผมกับงาน Free Fire Idol นะครับผม อี พี สองนะทุกคนซึ่ง อี พี นี้ทุกคนก็คือบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับผม หลังจากที่เราลง อี พี แรกไปนะครับเมื่อวานนะทุกคนบอกเลยว่ายังไม่หมดนะครับเฮ้ยคนเปิดประตูอย่างน่ารักขนาดนี้เรามาดูภายในงานกันดีกว่า ซึ่งภายในงานครั้งนี้ทุกคนก็มีคนดังมากมายมากกว่า สามสิบ คนนะครับผมบอกได้เลยนะครับมีแต่คนหล่อๆสวยๆสามคนนี้คุ้นๆนะครับผมคนแรกก็คือสเตฟานนั่นเองนะผมแล้วก็คนที่สองก็คือมหาเทพวานนะครับผมแล้วก็คนที่สามก็คือเพชรพิงค์นั่นเองนะครับผมเปิดคลิปมายังไม่ถึงสามสิบวิเลยทุกคน อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าใช่ครับผม เพชรพลอยนั่นเองนะครับผมโอ้ตัวจริงโคตรสวยเลยนะทุกคนอันนี้ชมจากใจเลยนะครับผมบางทีก็น่ารักเกินไปนะครับผมโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยแล้วนี่ใครนะผมอย่าบอกนะว่าใช่ครับผมดาวทวิตนั่นเองนะครับน้องลักกี้นะทุกคนโอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ยเอาตรงๆเลยนะครับผมครั้งแรกของชีวิตนะครับที่ได้มางานแบบนี้ แล้วใครครับเนี่ยมานั่งสวยๆอยู่ตรงนี้หนูแป้งนั่นเองนะครับผมเสียดายมากครับคนนี้ผมไม่ได้ถ่ายรูปด้วยนะทุกคนไม่เป็นไรครับผมโอกาสหน้าต้องมีนะทุกคนและขาดไม่ได้ก็คือ น้องซีโรสคนสวยนั่นเองนะครับผมซีโรสกู้โลกนะครับเจอกันอีกแล้วรอบสองนะครับเฮ้ยรอบสามดิอืมน่ารักเหมือนเดิมนะครับเอ้ยเหมือนหนาวนะ นี่ไงทุกคนล่าสุดถ่ายเงาตัวเองซะแล้วนะครับหลังจากที่เราถ่ายเงาตัวเองมาครับผมเราก็ไปลุยกันต่อเลยครับว่ามีใครบ้างนะครับผม ฮะลุงท็อปราชานอกหมอกเฮ้ยทุกคนผมได้เจอลุงท็อปตัวจริงๆตัวเป็นๆเฮ้ยผมขอกอดหนึ่งทีแล้วกันนะครับผมโคตรสุขใจเลยครับแล้วพ่อหนุ่มสุดหล่อหน้าตี๋นี่ใครนะครับผมอย่าบอกนะว่า เอ็ม พี ลามานะครับผมหน้าโคตรหล่อเลยบอกตรงๆเลยนะครับผมว่ามางานครั้งนี้ทุกคนผมโคตรสนุกเลยนะทุกคนแล้วก็มีความสุขแต่เสียอย่างเดียวนะทุกคนผมจะตื่นเต้นหน่อยนะครับเวลาถ่ายรูปใครก็แบบ อ้าวสวัสดีครับผมไอ้มอมแมมและนี่ก็คือไอ้มอมแมมนะครับผมผมได้ถ่ายรูปคู่แล้วนะทุกคนสำหรับใครนะผมที่เป็น เอฟ ซี คนไหนนะครับก็อย่าลืมแท็กเขามาดูด้วยนะทุกคนนะบางทีผมก็แท็กให้หมดนะครับสวัสดีครับผม จีโน่ เอ็กซ์ วัน นะครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมตั้งแต่ อี พี แรกนะทุกคนโอ้โห โคตรหล่อทุกคน คนนี้โคตรหล่อเลยนะครับผมโอ้โห แบงเนอร์นะครับผมผมได้ถ่ายรูปคู่อยู่แล้วนะทุกคนนะโอ้โหอันนี้คือมางานนี้ถือว่าคุ้มนะครับผมได้ถ่ายรูปคู่คู่กับคนดังตั้งหลายคนนะครับนิวดูครับผมเป็นกันเองมากนะครับผมโอ้หล่อนะหล่อจัดเลยประหลัดบอกและนี่ใครครับผมเนี่ยสวัสดีครับ อาลังซีเฮดนะครับผมโอ้โหตัวจริงเสียงจริงเลยครับผมหน้าเหมือนฝรั่งเลยนะครับผมโอ้โหสวัสดี how are you ไอ้บ้าเอ้ยแล้วผมก็ได้ร่วมกิจกรรมนะครับผมถ่ายรูป อะไรไม่รู้ทุกคนผมก็แอคไปหนึ่งทีทุกคนปักธงโชว์ไปหนึ่งทีทุกคนในเกมผมไม่มีนะปักธงมาปักธงชีวิตจริงอยู่หน้างานนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยสังนะครับผมแล้วก็น้องลูกเต่านะครับผมแล้วก็น้องมุกนะครับผมคือทุกคนนะเป็นกันเองกันมากเลยนะครับผมแล้วก็พี่โจโจ้ด้วยนะครับผมผม เอฟ ซี พี่มานานนะทุกคนแล้วก็ไทเกอร์คูณสองนะครับผมขอบคุณจริงๆทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ดื้อเอาสุดนะครับผมที่มีโอกาสได้มาร่วมกันพี่ปิมก็มาทุกคนแล้วก็ จี เอ็ม อาร์โตก็มาสุดท้ายนี้ทุกคนก็ฝากโหวตให้กำลังใจผมด้วยนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดหกเก้าครับ